ตอนนี้กับสารวัตรเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ เดี๋ยวไม่ใช่เราสารวัตรนะเป็นรองผู้กำกับเดี๋ยวเขาจะว่าเอา
อืมอ่ะอ่ะอ่ะกับรองผู้กำกับเป็นยังไง
ก็ ก็ณตอนนี้ก็ยังเป็นพี่น้องกันค่ะ
อืมแต่ว่ามันมีภาพแบบว่าไปดินนงดินเนอร์กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติก็คือว่างก็ทานข้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วส้มก็ถ่ายรูปกับทุกคนนะแต่ว่า
อืม อืม
เหมือนเราก็โพสลงอินสตาแกรมแล้วเราก็ไม่คิดคือไม่คิดจริงว่ามันจะออกไปเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วพอมันมันออกไปเป็นภาพอย่างนั้นคนก็เลยตีไปอย่างนั้นมากกว่า
อือหือ อืม อืมความสนิทสนมมากขึ้นไหมคะ
ก็สนิทกันนะคะ
อืมทำไมถึงยังติดอะไรอยู่ทำไมถึงไม่เรียกว่าแฟนสักทีเพราะเราก็ไปไหนมาไหนกับเขาค่อนข้างบ่อย
บ่อยเหรอไม่บ่อยก็คือหมายความว่าคือว่างก็เจอค่ะแต่ว่า
อืม อือฮะ
ทุกอย่างมันก็ค่อยๆว่ากันไปมากกว่าแต่คือจริงๆก็อย่างที่บอกเราเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วก็แต่ตอนนี้หลายๆคนก็ตีไปว่าเป็นแฟนแล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะให้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเพราะว่าเรื่องแบบนี้แบบไม่รีบดีกว่าค่ะ
อืม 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 เราคุยกับคนนี้แค่คนเดียวอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
อุ้ย
อืม
อุ้ย
ถ้าถามแล้วรู้เลย
โอ้ยคนเดียวด้วย
<laughs>
ก็ยังเรื่อยๆก็
อ่ะพิเศษที่สุดใช่ไหมล่ะตอนนี้เหมือนแบบว่า
ก็เอาเป็นว่าเรื่อยๆดีกว่าค่ะอืมเพราะว่าแบบเราก็ยังโสดอะค่ะคือด้วยสถานะความเป็นโสดเนี่ยคือหลายๆคนก็ก็ยังมีเพื่อนคุยอยู่อะไรเงี้ยค่ะเพราะแม่ก็แบบเตือนไม่ใช่เฉพาะคนนี้นะคะเตือนรวมๆอยู่แล้วว่าแบบเราจะมีความรักก็ให้แบบค่อยๆดูดีกว่าเพราะว่า
อืม อ่าฮะ อืม อือหือ อืม
เดี๋ยวมันจะมาเสียใจอะไรเงี้ยค่ะอืม
อือหืออืม กับสงกรานต์นี่ได้ไปไหนมาไหนกันบ้างไหมคะ
ไม่ได้ไปค่ะต้องไปกับครอบครัวค่ะ
อืมเขาไม่ได้มีพาไปไม่ได้พาเขาไปแบบว่าไหว้ที่บ้านอะไรเงี้ยแนะนำพี่ชายคนใหม่อย่างเงี้ย
<laughs> ยังยัง
เคยเคยพาไปพบผู้ใหญ่หรือยัง
ยัง อ๋อยังค่ะคือบ้านส้มเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าถ้าจะพาใครเข้าบ้านจะต้องเป็นคนที่แบบเรามั่นใจแล้วว่าเราจะคบเป็นแฟนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าเออเนี่ยเราจะคบคนนี้ก็อย่าเพิ่งพามาดีกว่าแม่บอกว่าไม่อยากให้แบบเดี๋ยวคนนู้นมาคนนี้มาอะไรเงี้ยมันไม่ดีอืม
อื ม อืม อืมอืม
แล้วถ้าพาไปนี่ก็คือคล้ายๆกับการเปิดตัวเลยไหมคะถ้าไปพบคุณพ่อคุณแม่
อ่า รวมๆนะคะถ้าเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าพาไปก็คือคนนั้นแหละค่ะอื
อืมหรือว่าเราเข็ดกับความรักครั้งเก่าด้วยเอ่ยมันก็เลยเหมือนแบบยังไม่ค่อยเปิดเผยมากเท่าไหร่
ม อืมไม่เกี่ยวหรอกค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วส้มก็รู้สึกว่าตอนนี้เราเหมือนโฟกัสเรื่องงานเราทำหลายอย่างอะทั้งงานละครแล้วก็งานธุรกิจเครื่องสำอางคือเราทำแองตัวเองอะค่ะแบรนด์เอลิแกนอย่างเงี้ย
อือหือ อืม อืม อืม
แล้วมันก็เลยเวลามันไปทุ่มหลักอยู่กับงานรองมาก็คือครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนว่ามันไม่ได้มีเวลาเต็มที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาเขาก็ต้องเป็นคนที่เข้าใจมากๆก็เลยอยากจะใช้เวลาดูไปว่าแต่ละคนที่เข้ามาใครจะแบบเข้ากับเราแล้วก็เข้าใจเรามากที่สุดอะค่ะ
อืม อือหือ อือหือ
พอมีข่าวได้พูดคุยกันบ้างไหมคะว่าเออเป็นข่าวด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ ก็คือส้มมันไม่ได้บอกคือเขารู้จักคือเขาจะมีแฟนคลับของเขาอยู่เหมือนกัน
มีแฟนเขา
<laughs> เยอะกว่าหนูอีกก็แบบว่าก็รู้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะอืมเขาก็รู้ก่อนแล้วเขาก็เออมาเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย
อืม เขามีแฟนคลับนี่ค่อนข้างห่วงไหมคะเพราะใน เฟซบุ๊ก อะไรนี่เขาก็แบบมามาวินเหมือนกันนะ
คือเขาก็คงคุยกันเองอะไรเงี้ยแต่ว่ากับหนูก็ไม่ได้มี feedback อะไรมาถึงหนูว่าว่ามาว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าทางทางเขาก็บอกก็มีถามบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อืม แฟนคลับฝั่งเราล่ะคะมีถามบ้างไหมเอ่ยโอเคไหมเอ่ย
แฟนคลับฝั่งหนูไม่เลยไม่เคยถามอะไรเลยค่ะคือส่วนใหญ่คือของหนูเนี่ยคือเราเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงก็ไม่รู้ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าเออถ้าถ้าพี่รักใครก็รักด้วยอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะอืม
อืม อืมอืม อื มอืม
แต่แต่ทางเขามันผู้หญิงกับผู้ชายหนูก็
แสดงว่ามีมีมาบ่นบ่นเหมือนกัน
หมายถึงทางหนูอะค่ะหรือทางพี่เขา
ทางทางฝั่งโน้นอืม
เออก็เห็นพี่เขาบอกมีถามบ้างอะค่ะแต่ว่าก็ก็ตอบเหมือนกันค่ะก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
เรากลัวแฟน
ค่ะ
อืม
คลับฝั่งโน้นไหมครับเพราะว่ามีแบบ
เอ่อหนูกลัวตั้งแต่ลงรูปแล้ว <laughs> หนูก็แบบหนูจะโดนด่าไหมเนี่ยอะไรเงี้ยเพราะแบบว่าจริงๆแล้วคือเราก็ยังยืนยันว่ามันเป็นพี่เป็นน้องกันอะนะคะแต่พอภาพข่าวออกไปเนี่ย
เออ อืม อืม อืม
ก็ไม่มีใครฟังหนูเลยอะทุกคนก็แบบว่าเออเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> เออโอกาสพัฒนากับคนนี้นี่มีแน่นอนใช่ไหม
ก็ดูดูไปก่อนดีกว่าค่ะไม่อยากสรุปว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าเราอยากใช้เวลามากกว่า
อืม อืมณปัจจุบันนี้เขาโอเคใช่ไหมคะเขายังโอเค
ก็ดีค่ะก็ดีแต่ว่าแบบคือจริงๆเขาเป็นคนนอกแล้วด้วยด้วยหน้าที่การงานอย่างเงี้ยหนูก็ไม่อยากแบบเอาเขาเข้ามายุ่งอะไรตรงนี้มากอยู่แล้วอะค่ะ
<laughs> อืม อืม อืม